สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผม Auto TARO ที วี นะครับ เอ่อวันนี้ผมจะมาลองพากย์เสียง เอ่อคุณพระสุอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้จะพากย์ตอนเอ่อเถื่อนบ้านเมตตานะครับ <laughs> ซึ่งเป็นตอนที่ผมชอบมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม let's go เฮ้นาย ลองฟังมุกตลกกูไหมตำรวจ ไอ้เหี้ยนี่ติดเฮโรอีน <laughs> นายเห็นไหม มุกเฮโรอีนกูไม่แปลก
คุณคงไม่เชื่อมุกห่วยๆของไอ้กุยหรอกนะ
เฮ้ยกูบริสุทธิ์กูไม่ได้ติดยา ไปกูไปกูมึงทำอย่างนี้กับกูไม่ได้นะ
คุณหมออยากจะพบคุณค่ะ ก็หมอ
โรคจิตไง หมออยากจะเจอหน้ากันหน่อยนั่งนี่ ขอเสนอ คนหมอซันนี่ยาสับประหลาดน้ำมันบาด มันบอกว่าเธอปลอดสารเสพติด หุบปาก
โอ้โหก็ ขอคารวะนะครับ คุณพระสุนะครับ ผมพากย์แค่นี้ผมเจ็บคอเลย คุณพระสุพากย์การ์ตูนโอ้โหตั้งหลายนาทีนะฮะ ก็ให้กำลังใจคุณพระสุนะครับ ผมทำการ์ตูนดีๆต่อไปนะครับผม แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ว่าเสียงผมเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ